รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศการทำบุญตักบาตรทางน้ำสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวสุพรรณค่ะ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป และนางสาวณัฐการคุณวัชรกิจ วัฒนธรรมประจำจังหวัดเดินทางมาแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารและกิจกรรมของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้กันค่ะ
ครับวันนี้อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย วัดป่าเรไล อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ ก็เป็นการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของการ กิจกรรมนาวาภิกขาจารหรือบิณฑบาตทางน้ำนะ เดิมนั้นเราทางวัดป่าเรไล ร่วมกับทางจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยได้จัดกิจกรรมเพื่อสืบสานประเพณีแบบเดิมของชาวไทยสมัยเดิมๆเนี่ยเราใช้การตักบาตรทางน้ำซึ่งปัจจุบันนี้มัน เริ่ม เราไม่ค่อยพบเห็นแล้วเพราะว่าการคมนาคมเนี่ย มีความสะดวกทางด้านถนนมากกว่านะครับ แต่เพื่อให้ลูกหลานของเราได้รู้ว่า บรรพบุรุษสมัยก่อนเนี่ยเรา มีวิถีชีวิตกันอย่างไรทางวัดป่าเรไล วรวิหารก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้น ก็จัดมาได้ระยะหนึ่งเผอิญว่า เราพบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับทำให้ต้องหยุดกิจกรรมไป วันนี้อาจจะยังไม่ค่อยคึกคักครับเพราะว่าเป็นการเปิดครั้งแรกนะครับหลังจากที่โควิดนั้น เบาลงแล้วก็ทางจังหวัดเองก็มีการฉีดวัคซีนไปได้เกือบครบตามเป้าหมาย 70% นะครับตอนนี้เราได้ 62% สำหรับเข็มแรกเข็มที่2เราก็ได้ประมาณ 51% นะครับทำให้เราก็คิดว่าน่าจะมาเริ่มต้นกิจกรรมที่เราเคยได้ทำไว้คือนาวาภิกขาจารวันนี้ก็เป็นครั้งแรกผมก็เลย ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย นะส่วน วันอื่นๆนะฮะก็จะเหมือนเดิมนะเราคือจะมีการจัดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 7 นาฬิกานะครับพี่น้อง โดยเฉพาะชาวไทยพุทธนะครับที่มีความประสงค์จะมาร่วมสืบสานประเพณีตักบาตรทางน้ำและก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยนะครับ ก็เชิญได้นะครับที่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย วัดป่าเรไร วรวิหาร ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้มีกิจกรรม นาวาภิกขาจารหรือตักบาตรทางน้ำนะคะ ซึ่ง กิจกรรมนี้เราเริ่มกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าได้มีการหยุดไปเนื่องจาก สถานการณ์โควิด ขณะนี้สถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้ว ทางวัดป่าเลไล โดยท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระครูโสพลวีรานุวัฒน์ก็ได้เริ่มให้มีกิจกรรมนี้ โดยในวันที่ 4 นี้เป็นวันแรกนะคะ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ให้เกียรติมาร่วมตักบาตรด้วยนะคะ ก็ จะขอถือโอกาสนี้ได้เรียนเชิญนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากทำบุญ ด้วยประเพณีแบบดั้งเดิมตักบาตรทางน้ำนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ มาร่วมตักบาตรในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 7 นาฬิกานะคะ โดยมีขบวนทางเรือของพระสงฆ์จำนวน 9 รูป แล้วก็พระพุทธอีกหนึ่งขบวนนะคะ ก็ใครขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวได้มาร่วมกิจกรรมตักบาตรทางน้ำ นอกจากนั้นทุกวันเสาร์อาทิตย์ยังมีกิจกรรม 4 ตลาด นะคะ ได้แก่ตลาดพระเครื่อง ตลาดวินเทจ ตลาดอาร์ตมาร์เก็ต และก็ตลาด พันไม้ นะคะ ก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวได้มา นมัสการหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแล้วก็เลยมาพักผ่อนนะศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยได้นะคะ ถ่ายรูปชิลๆกับ จุดถ่ายภาพสวยๆงามๆภายในบริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย และนอกจากนั้น ยังมีถนนสายดอกไม้ นะคะ ที่มีไม้มงคลนามว่าทองอุไร ซึ่งขณะนี้กำลัง ออกดอกบานสะพรั่ง เหลืองอร่ามตะการตาอยู่สองฝากฝั่งถนนนะคะ ซึ่งเป็นถนนเรียบทางรถไฟด้านหลังวัดป่าเลไล กำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยงามมาก ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านได้มา แวะถ่ายภาพ แล้วนอกจากนั้นยังมีสถานีรถไฟเก่าแก่ นะคะ อยู่บริเวณด้านหลังวัดป่าเลไลเช่นกัน ซึ่งมีอายุ100 กว่าปี เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ถ่ายภาพแล้วมีความงดงามมาก มีความย้อนอดีต ได้สวยงามนะคะ ตรงสถานีรถไฟ ก็ใครขอโอกาสเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ แล้วก็ในท้ายที่สุดนี้กิจกรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะคะ เรายังมีกิจกรรมในเรื่องของสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยนะคะ ที่วัดป่าเลไลโดยกิจกรรมจะเริ่มเวลา 22:30 น.จน ไปจนถึง อีกวันใหม่หนึ่งของวันที่ 1 มกราคมนะคะ ก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนหรือชาวไทยทุกท่านมาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยกันที่วัดป่าเลไลนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ระวีวรรณกลั่นใจ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ไผ่ขวาง กลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียง บ้านไผ่ขวางค่ะ วันนี้มีความยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมตักบาตรทางน้ำหรือนาวาภิกขาจาร กับสวนกล้วย ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทุกท่านเลยนะคะ มาร่วมการตักบาตรทางน้ำวันนี้มีโอกาสได้ร่วมในการตักบาตรทางน้ำกับท่านผู้ว่าท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป มีความรู้สึกยินดีค่ะ เป็นอย่างยิ่ง ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาใส่บาตรทางน้ำกันในวันเสาร์เวลา 7 โมงเช้านะคะ ขอเชิญชวนเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังจังหวัดสุพรรณบุรี ก็อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคะ ที่นี่มีกล้วยมากกว่า100สายพันธุ์ให้คุณผู้ชมได้ศึกษาค่ะ มากราบพระขอพรห่มผ้าองค์หลวงพ่อโตค่ะ และมาทานอาหารอร่อยๆที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะ และที่นี่มีตลาด night market ให้คุณผู้ชมได้เดินนะคะ มีตลาดพันไม้ ตลาดวินเทจ ตลาด art market และตลาดพระเครื่องค่ะเขารวมของดีของดังนะคะ พระเครื่องแห่งเมืองสุพรรณมาไว้ที่นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วมาเซลฟี่ที่ถนนดอกไม้ดอกทองอุไรเหลืองอร่ามเต็มถนนเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่บริเวณด้านหลังศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองค่ะคุณผู้ชม ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ